วันนี้จิ้งจอกเจ้าเล่ห์คิดแผนใหม่ แอบย่องเข้าไปในสวนองุ่นของชาวนา หวังจะกินองุ่นหวานฉ่ำให้พุงกาง แต่เจ้ากรรมดันไปติดกับดัก เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน จิ้งจอกร้องเสียงหลง พยายามดิ้นรนเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ชาวนาเดินมาเห็นเข้าพอดี หัวเราะเสียงดัง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจิ้งจอกจอมขโมย วันนี้หมดฤทธิ์แล้วสินะ ชาวนาไม่ทำร้ายจิ้งจอก แต่สั่งให้จิ้งจอกเก็บกวาดใบไม้ที่ร่วงเต็มสวน เป็นเวลา1วันเต็มๆ แลกกับการปล่อยตัว จิ้งจอกหน้าเสียแต่ก็ต้องยอมทำ บทเรียนครั้งนี้สอนให้จิ้งจอกรู้ว่า ความฉลาดแกมโกงอาจทำให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่สุดท้ายก็ต้องเจอบทลงโทษที่สาสมเสมอ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยเจอเรื่องแบบนี้บ้างไหม คิดว่าอะไรคือบทลงโทษที่ยุติธรรมที่สุด